ยอดมวยคู่ที่2ศึกดาวรุ่งชูเจริญ8พฤษภาคมซ้ายมือ Veeraphol Sahaprom ขวามือเด่นเหนือเด่นโมลีพิกัด116ปอนด์ที่เวทีราชดำเนินครับ เชือก4เส้นกางเกงสีน้ำเงินนักมวยเมืองเหนือจังหวัดลำพูนครับ เด่นเหนือเด่นโมลีอดีตแชมเปี้ยน3ตำแหน่งครับ ส่วนกางเกงสีแดงมวยโคราชครับ Veeraphol Sahaprom แชมเปี้ยนเข็มขัด2เส้นครับกรรมการอเนกจิตประยูรให้คะแนนกรรมการอาคมวรรณสิทธิ์ให้คะแนนกรรมการเฉลิมปิยทรัพย์ให้คะแนนบนเวทีเป็นใครครับ กรรมการชูชาติเก้ากิจครับ ยกที่1และ2รวมกัน ขึ้นมานั้นท่านผู้ชมก็บอกว่าแหมโอกาสคู่ขี้กันเลยครับเท่ากัน แต่ว่าดูเหมือนว่าเด่นเหนือจะได้เปรียบนิดๆได้เปรียบแค่ปลายจมูกนั้นเพราะว่ากระดูกมวยดีแล้วครับ เป็นอดีตแชมเปี้ยนถึง3รุ่น3ตำแหน่งวีรพลนั้นเป็นแชมเปี้ยน2รุ่นนะครับ แต่ว่าวีรพลนั้นไม่ใช่ธรรมดาครับ นี่ถือว่าเป็นนักมวยที่เคยเอาเสมอกับแก่นศักดิ์สอเพลินจิตมาแล้วนี่คุณเป๋โปสเตอร์ครับผู้จัดการของเด่นเหนือเด่นโมลีกางเกงสีน้ำเงิน ท่านผู้ชมจับตาให้ดีนะครับนี่คือสุดยอดของมวยฝีมือแห่งยุคแล้วครับ จังหวะไหวพริบเหลี่ยมแล้วก็การออกอาวุธนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของมวยจังหวะฝีมือ วีรพลเดินเข้าไปหาวางแข้งเด่นเหนือก็โต้เด่นเหนือนั้นมีแข้งซ้ายวีรพลนั้นมีแข้งขวาอาวุธอย่างอื่นก็พอๆกันครับ เป็นมวยประเภท IQ สูงจังหวะเหลี่ยมไหวพริบปฏิภาณนั้นเยี่ยม วีรพลนั้นค่าตัวถึง 100,000 บาทมาแล้วเด่นเหนือสูงสุด 80,000 บาท แม่เด่นเหนือเกือบไปแล้วครับโดนหมัดขวาแต่ยังยิ้มดีอยู่วางเตะซ้ายต่อยซ้ายสวยครับ เป็นอะไรนักมวยผิวเนียนแล้วครับเพราะว่ามวยลำพูน วีรพลนักมวยโคราช แหมเป็นดินแดนมวยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบัน ขยับเข้าไป วีรพลนั้นนานๆจะเห็นเดินหน้าสักครั้งนะครับเพราะว่าโอ้โหอะไรแข่งกันสวยจริงๆครับ เป็นมวยเชิงรับชกเชิงรับได้สวยแต่ว่าอย่างว่าแล้วครับเด่นเหนือแกถอยเก่งกว่า มีทางพันตำรวจโทชรัตน์พรหมวันนะครับผู้จัดการและหัวหน้าคณะของ Veeraphol Sahaprom วางแข้งเมาครับโดนโต้ ท่านชมจับตาดูให้ดีครับนี่คือ สุดยอดของมวยรุ่นกลางแห่งยุคนี้นะครับถือว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ หลงเหลี่ยมกันง่ายครับมวยจังหวะฝีมือนี่พลาดไม่ได้ ขยับเข้าไปนี่เป็นยกที่1และ2รวมกัน วางแข้งไม่เข้าครับลูกนี้โอ้โหบวกหมัดกันแล้ว เกือบไปแล้วครับ ขยับล่อหลอกวีรพลปีนี้นะอายุ23เด่นเหนือนั้นปีนี้26แล้วนะครับชกมวยมานานแต่ว่าร่างกายดีเหลือเกินเพราะว่า มวยแกไม่ค่อยใช้ร่างกายครับเป็นมวยจังหวะหมดยกที่2 นี่ทางค่ายพี่เลี้ยงค่ายเหนือก็มาให้น้ำกันยังไม่รุนแรงนะครับเพราะว่ามวยเพิ่งหมดยกที่2ยกที่3ครับ การนี้ความได้เปรียบเสียเปรียบนั้นเด่นเหนือได้เปรียบอีกนิดนึงครับเพราะว่าสูงกว่าหน่อยแล้วก็กระดูกแข็งกว่านิดนึงแต่ว่าได้เปรียบนิดเดียวครับ เรียกว่า เลยปลายจมูกไปอีกนิดนึงเท่านั้นเอง ขยับขยับเข้าไป โดนถีบยันเอาไว้ครับท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับมวยไทยนั้นกำหนด5ยกแต่ว่ามวยคู่นี้มีแค่3ยกเท่านั้น กางเกงสีน้ำเงินกำลังได้เปรียบอยู่นะครับ อดีตแชมเปี้ยนเข็มขัด3เส้นวีรพลนั้นเข็มขัด2เส้น วางแข้งขวาแต่โดนโต้ด้วยแข้งซ้าย มวยโอ้โหแทงลูกนี้สวยครับ ดันออกไป วีรพลนั้นเตี้ยกว่า2เซนติเมตรครับโดนถีบอีกทีหนึ่งเด่นเหนือนั้นมีบ้าน1หลัง ทอง1บาทเงินฝาก200,000ครับวีรพลวางแข้งเจอแข้งเหมือนกันเดินเร็วขึ้นครับ วีรพลนั้นมีบ้าน1หลังมอเตอร์ไซค์1คันทอง11บาทเงิน100,000วางแข้ง แม่เด่นเหนือนี่แกเชิงรับนี่ชอบจริงๆครับ วีรพลต้องเริ่มเดินเร็วขึ้นครับวันนี้เสียเปรียบรูปร่างพอสมควรทีเดียวครับเตี้ยกว่าบางกว่าวางแข้งซ้ายสวย เด่นเหนือวนครับแล้วถอยไม่น่าเกลียดด้วยนะครับ ถอยสู้นะครับไม่ใช่ถอยหนี วีรพลโดนเตะซ้ายต่อยซ้ายอีกแล้วครับ แหมมวยซ้ายกับขวานี่เตะซ้ายต่อยซ้ายอีกแล้วลูกนี้ลูกถนัดของเด่นเหนือ ล็อกโหนคอไว้เหน็บเข่าสักทีหนึ่งวีรพลพยายามจะสอดในแหมลูกนี้ เอาศอกไปแลกกับเข่า วีรพลค่อนข้างจะเสียเปรียบหน่อยครับดูครับเด่นเหนือแกยิ่งชกดูเหมือนตัวจะยิ่งใหญ่วางแข้งก็เจอหมัดกระแทกอีกทีหนึ่ง เริ่มจะออกเหนือชั้นแล้วนะครับเด่นเหนือตอนนี้ ความได้เปรียบนี่ขยับไปอีกนิดนึงแล้วครับ หมุนแทงหมุนแทงไล่ไม่จนกระดานครับวางแข้งโดนหมัดโดนโต้โดนแข้งยิงหมัดขวาทิ้ง เอาละครับมีหมัดขวาและแข้งซ้ายโยนตามไปด้วยต้องเดินเร็วครับจังหวะติดชึ่งไม่ได้เพราะติดชึ่งนั้นเด่นเหนือแกชอบจริงๆวางแข้งซ้ายอีกแล้ว ออกแข้งออกหมัดสวยนะครับดูครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ไม่เข้าก็ยังดูน่ากลัว หมุนออกไปหมุนออกไปครับ วางแข้งแล้วหมุนเร็วโดนหมัดขวาทิ้งเฉยๆ ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ วีรพลยื่นยับจะออกแข้งก็โดนถีบซะอีกหมุนออกข้างโอ้โหลูกนี้เต็มเต็มครับนับ3 4 5 6 7 8นับถึง8ครับโดนหมัดขวาตรงเข้าเต็มคางครับวีรพลเดินแล้วโอ้โหกำลังเป็นรองอยู่นะครับยิงหมัดเด่นเหนือพยายามบวกด้วยศอกเหมือนกันหมุนออกมายังยืนไม่นิ่งนะครับยังยืนแกว่งๆอยู่ วีรพลพยายามจะเน้นหมัดแล้วก็อัปคัดไม่โดนยิงหมัดขวาทีหนึ่ง เด่นเหนือเริ่มจะฟื้นหรือยัง เริ่มจะฟื้นแล้วครับโดนวางแข้งทีหนึ่งแต่ว่ายังไม่แน่นนัก วีรพลเล็กกว่าแต่ว่าได้นับซะแล้วครับดูครับกำลังเป็นรองอยู่วางแข้งเด่นเหนือพยายามโต้ด้วยแข้งเหมือนกัน วางแข้งยังโอ้โหโดนหมัดทีหนึ่งเริ่มจะแกว่งแล้วครับเริ่มจะเมายังเมาโอ้โหลงไม่ลงกรรมการนับ4 5 6 7 7นับถึง7ครับไม่ไหวครับกรรมการนับแค่7เห็นว่าเด่นเหนือยืนไม่ตรงซะแล้วครับแกว่งดูสิครับ พลิกล็อกกันตรงกลางยกนี่เองครับกำลังจะนำห่างไปแล้วนะครับ โอ้โดนขวาตรงเข้าคางนับ8ลุกขึ้นมาก็อีกชุดหนึ่งครับยืนไม่นิ่งเลยครับ Technical Knockout นะครับดูอีกครั้งครับ หมัดขวาตรงนั้นเต็มเต็มคางนะครับ สาวยาวดีเหลือเกินครับนี่ขยับจะเตะขวาโดนถีบยันมา เด่นเหนือยังหน้าตาดีนะครับยังมั่นใจลูกนี้ครับ ขวาตรงเต็มคางครับ ก้นกระแทกกรรมการชี้ให้วีรพลเข้ามุมกลางครับ แม่เหลือเกินจริงๆครับ แล้วดูอีกชุดหนึ่งครับพยายามลุกไล่แล้วครับวางแข้งก็ยังไม่ถนัดจิ้มลูกนี้ครับแกว่งเลยครับโดนลูกนี้ เริ่มถอยเลยครับเมาแล้วครับ ยืนยับซ้ายจิ้มหมัดขวาลูกนี้ครับ ฮุกซ้ายฮุกซ้ายนั้นไม่เท่าไหร่ขวาตรงครับที่ของจริง ลุกขึ้นมากรรมการนับครับนับถึง7ก็ เห็นยืนแกว่ง ก็เห็นว่าจะเป็นอันตรายนะครับดูตาด้วยครับนับถึง7แล้วบอกไม่ได้ครับตาลอยเหลือเกินแล้ว Technical Knockout ครับ